สวัสดีค่ะ โบนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะ และวันนี้โบประจำการที่สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรเช่นเคยนะคะ และวันนี้ค่ะตามคำเรียกร้องนะคะ โบก็มากับรถเซ็ตเข้าใหม่นะคะ รับประกันเลยค่ะว่าเซ็ตนี้เมื่อรีวิวไปแล้วอยู่ไม่เกิน หนึ่ง อาทิตย์แน่นอนค่ะ วันนี้โบมาพร้อมกับคันไหนนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะโบมาพร้อมกับ Ford Ranger Double Cab สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ ซึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่าใหม่มากๆ และคันนี้เป็นท็อป สิบ ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ แจ้งไว้เลยนะคะว่าคันนี้สีเป็นสีขาวนะคะ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ สีเดิมทุกตารางนิ้วของคันนี้นะคะ ไม่เคยผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะว่าโบมีวารันตีให้นะคะว่าคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนนะคะ ใครที่ต้องการรถรุ่นนี้อยู่นะคะ รับประกันค่ะว่าดูรถไม่เป็นก็ซื้อใช้งานได้ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเขามาพร้อมกับเซตหน้าใหม่เลยนะคะ เป็นเซตหน้าแต่งนะคะ มาพร้อมกับเซตหน้า เอฟ วัน หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวอักษรของเขานะคะ F O R D Ford นั่นเองนะคะ เขาก็จะให้มาด้วยตัวอักษรสีดำนะคะ ตัดกับขอบสีขาวเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ และด้านบนฝากระโปรงของเขานะคะ ก็จะมีสกรูปนะคะ ทรงสูงสีดำขาวนะคะ ซึ่งเป็นชุดเซตที่ให้สีตัดมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะถูกใจสำหรับใครที่ชอบแนวออฟโรดมากๆเลยนะคะ ให้ซุ้มล้อแบบออฟโรดมาให้แบบนี้เท่ๆรอบคันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นแม็กขอบ สิบหก เท่ๆแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งยางรุ่นนี้นะคะเป็นยางแนวออฟโรดนะคะ เวลาเราขับเคลื่อนนะคะ ก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ เพิ่มความเท่สำหรับรุ่นนี้นะคะ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง หก สปีดนะคะ แจ้งรุ่นนะคะ แล้วก็เล่นเส้นสายมาด้วยสีดำด้าน เป็นโทนสีดำด้านทั้งคันเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ของเขาก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ มือเปิดประตูก็เป็นสีดำด้านแต่งมาด้วยตัว All New Ranger เป็นตัวอักษรสีแดงเท่ๆแบบนี้นะคะ และสำหรับคันนี้เนาะที่เท่สุดๆเลยนะคะ นั่นก็คือ มีแหลกหลังคามาให้ด้วยเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งออกแนวออฟโรดนะคะ ใครที่ชอบรถทรงแนวออฟโรดอยู่แล้วนะคะ คันนี้รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังนะคะ ทั้งคุณภาพและราคาเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีกันศาสตร์ด้านข้างประตูนะคะ มาให้ทั้งสี่บานกันเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้แน่นอนค่ะ เป็นตัวยกสูงนะคะ โบก็จะมีบันไดข้างมาให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาแล้วนะคะ รับรองค่ะว่าขึ้นลงง่ายสะดวกแน่นอนค่ะ และคันนี้อย่างที่โบบอกไปนะคะว่าเขาเล่นเส้นสายลวดลายนะคะ ด้วยสีดำด้านนะคะ เรามาแวะกันที่ฝาเปิดช่องเติมน้ำมันกันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะให้ที่ครอบมาแบบเต็มบานแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ให้ตัวอักษรนะคะ Ranger มาด้วยตัวอักษรสีแดงค่ะ รับรองค่ะว่าเท่สุดๆเลยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้ค่ะ รับรองเลยนะคะว่าใครที่ชอบแนวออฟโรดสไตล์ Wildtrak นะคะ มี roll bar มาให้ด้วยนะคะ เป็น roll bar Outlander นะคะ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะคะตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ แต่งมาได้อย่างลงตัวแล้วนะคะ ถ้าใครที่ชอบสไตล์ออฟโรด Wildtrak นะคะ ต้องรุ่นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโบแวะให้ชมเม็ดอาร์ตกันนิดนึงนะคะ ว่าคันนี้เคยผ่านการทำสีมาหรือเปล่า เม็ดอาร์ตยังสวยดีอยู่ไหมนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตะเข็บตรงแนวเลยนะ ที่ประตูด้านหน้าเรียบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะ หลังจากที่ไปชมเม็ดอาร์ตแล้วก็ตะเข็บนะคะ ขอบประตูกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวโบพาไปชมความเท่ที่ด้านหลังรถกันค่ะ และคันนี้นะคะชุดแต่ง เอฟ วัน หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็จะมีที่เปิดฝาท้ายมาให้แบบนี้นะคะ เป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีครอบไฟท้ายมาให้แบบเท่ๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ แต่งเติมด้วยกันชนท้ายมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้นะคะ สีเดิมทุกตารางนิ้วนะคะ เพิ่มเติมคือสติกเกอร์ที่ออกแนวออฟโรด Wildtrak นะคะ ที่เพิ่มเติมมาให้ก็จะเป็นตัวเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงโบพาเข้าไปชมกันที่ภายในกันนะคะ ว่าออปชั่นเขาจะจัดเต็มมาแค่ไหนนะคะ และแน่นอนนะคะเมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ รอบนอกตัวรถนะคะ ที่จะดูเท่นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบออฟโรดอยู่นะคะ รุ่นนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไม่เพียงแต่ภายนอกเท่แล้วนะคะ ภายในนะคะ อุปกรณ์ยังครบครัน แล้วก็ให้ความเท่และบึกบึนด้วยนะคะ เริ่มกันที่เบาะเลยนะคะ เบาะเขาก็ให้กันมาที่เบาะหนังนะคะ เบาะหนังซึ่งเย็บตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็มีรุ่นยี่ห้อมาให้นะคะ Ranger แบบเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้วยอุปกรณ์ที่ตกแต่งมาได้อย่างลงตัวนะคะ นั่นก็คือภายในนะเป็นโทนดำทั้งหมดและให้ตะเข็บได้มาด้วยสีแดงแล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะเรายังเพิ่มความปลอดภัยของรุ่นนี้ด้วยแอร์แบ็กคู่นะคะ ทั้งฝั่งข้างคนขับนะคะ แล้วก็คนนั่งข้างด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องเสียงของเขานะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อ บลูทูธนะคะได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี ได้เช่นเคยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์นะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ รับสายวางสายได้เลยนะคะ ที่ปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ เช่นเคยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะสามารถปรับพวงมาลัยได้ถึง สอง ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งสูงต่ำนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะและสำหรับรุ่นนี้นะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ปรับกระจกขึ้นลงทั้งบานด้านหน้าและบานหลังนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วยกันเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีไฟส่องแผนที่นะคะ ไฟส่องสว่างในเก๋งถึง สอง จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเปิดเช็คนิดนึงนะว่าติดไหม โอเคค่ะ ทั้งบานด้านหน้านะคะ ให้มาถึง สาม หลอดทีเดียวเลยนะคะ รับประกันความสว่างค่ะและด้านหลังนะคะ ให้มาอีกหนึ่งจุดนะคะ รับรองค่ะว่าเราเวลาที่เราเดินทางนะคะ เราจะส่องแผนที่หรือว่าขอเพิ่มความสว่าง รับประกันค่ะว่าสว่างแน่นอนเลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยนะคะ ถ้าคุณต้องการเสียบเครื่องชาร์จหรือว่าอะไรก็สามารถเสียบได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus น้องๆของรองท็อปค่ะ แน่นอนค่ะ ระบบแอร์ของเขานะคะ ก็ให้มาแบบดีเลยนะคะ เป็นแอร์แบบระบบดิจิตอลนะคะ คุณก็สามารถเปิดแอร์นะคะ ด้วยปรับความแรงลมต่างหากนะคะ ปรับแยกอุณหภูมิได้ต่างหากนะคะ คุณจะเอาแรงแค่ไหนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เดี๋ยวโบขอไปนั่งเบาะหลังให้ชมกันนิดนึงนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนนะคะ ขึ้นลงง่ายๆนะคะ ด้วยบันไดข้างนะคะ และที่ด้านหลังเช่นเคยนะคะ ถ้าคุณเดินทางไกลนะคะ คนที่นั่งเบาะหลังเนี่ยรับประกันเลยนะคะว่าไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าด้วยขนาดเบาะนะคะที่ใหญ่นะคะ และช่องเก๋งที่กว้าง และตัวเพดานนะคะ ก็ยังดูสูงจากศีรษะมากๆเลยนะคะ เรานั่งได้สบายแน่นอนเลยนะคะ และก็จะมีที่พักแขนแบบนี้ให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วให้ด้วยถึงสองช่องกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าถ้าคุณเดินทางไกลแล้วยังมีสมาชิกในครอบครัวอีกหลายคนนะคะ คุณก็สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มความกว้างนั่งได้หลายคนอีกเช่นกันค่ะ และคันนี้นะคะที่ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยอีกหนึ่งจุดนะคะ เรียกได้ว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มครบครันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวโบพาไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะเปิดฝากระโปรงได้ง่ายๆเลยนะคะ ท่านผู้หญิงที่ใช้รถอยู่นะคะ ก็สามารถใช้งานคันนี้ได้ง่ายๆสะดวกเลยนะคะ เพราะว่าเรามีโช้คค้ำฝากระโปรงด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ และคันนี้นะคะ แผ่นสติกเกอร์มอกนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ เครื่องยนต์สวยงามนะคะ จุด mark คิว ซี เรายังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้นะออปชั่นจัดเต็มแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ คัดสภาพมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ ให้แรงม้าสูงสุดถึง ห หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าทั้งประหยัดน้ำมันและก็ทั้งแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปิดให้ชมความสวยกันอีกรอบค่ะ ใช้งานง่ายๆสะดวกสะดวกแบบนี้เลยนะคะ และแฟนเพจที่รักของโบอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าคันนี้นะคะทั้งดูเท่และปีใหม่แบบนี้นะคะ จะราคากันที่เท่าไหร่นะคะ รอฟังกันได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ Ford Ranger Double Cab สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ รุ่นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ราคานะคะสูงถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ซึ่งไม่รวมชุดแต่งนี้นะคะ ซึ่งราคานี้ไม่รวมชุดแต่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ คุณรับไปขี่ไปใช้งาน ได้ในราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และคุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลย ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถแม้แต่บาทเดียวค่ะ และวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ นั่นก็คือโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนค่ะ คุณจะได้ผ่อนค่างวดเพียง หกพันหกร้อยสิบสอง บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ารถปีใหม่ๆแบบนี้นะคะ สภาพรถใหม่ๆ น้องๆป้ายแดงแบบนี้จะค่างวดเพียง หกพันหกร้อยสิบสอง บาทเท่านั้นเองนะคะ และวันนี้ค่ะออกง่ายๆนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พนักงานบริษัทนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าพนักงานชั่วคราวนะคะ เกษตรกรรับเหมาก่อสร้างนะคะ ได้ทุกอาชีพเลยค่ะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้ สองสาม อย่างเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ แนบหนังสือรับรองเงินเดือน บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แค่ สาม อย่างเท่านั้นเองนะคะ คุณก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ คุณอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะคะ เราออกรถได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ รอทำสัญญาที่บ้านได้เลยนะคะ เรามีบริการทำสัญญาทั่วประเทศไทยค่ะ อยู่ที่ไหนเตรียมเอกสารรอได้เลยนะคะ โบไปทำสัญญาให้คุณถึงที่บ้านค่ะ เรามีบริการจัดส่งรถด้วยรถสไลด์ออนถึงหน้าบ้านคุณกันเลยทีเดียวนะคะ และวันนี้นะคะโบและท็อป สิบ ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนนะคะ ใครที่ต้องการคันนี้นะคะ กริ้งกลางหาโบด่วนๆเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ